นิยายเรื่อง คุณหมอ สามีตีทะเบียน บทประพันธ์โดย ปะหนัน คำโปรย รสลินเป็นผู้ป่วยซึมเศร้าที่อยู่ในการดูแลของราเมศ จิตแพทย์หนุ่มอนาคตไกล เธอเป็นคนไข้คนแรกที่ทำให้เขารู้สึกยากที่จะรับมือ แต่เขาก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาเธอให้หายจากโรคที่เธอเป็นอยู่ ด้วยความใกล้ชิดตลอดหลายเดือนทำให้จิตแพทย์หนุ่มนั้นเริ่มมีความผูกพันกับหญิงสาว จากที่เคยดูแลเธอในฐานะแพทย์ ตอนนี้เขาอยากเลื่อนสถานะไปเป็นอย่างอื่นแทน แต่เพราะเขาเป็นหมอและเธอก็เป็นคนไข้ ทุกอย่างก็อาจจะไม่ง่ายอย่างที่คิด ตอนที่หนึ่ง ปมในอดีต ราเมศสบตาพยาบาลสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้า เธอมองเขาอย่างใจจดใจจ่อ ความเงียบปกคลุมไปทั่วทั้งห้อง ก่อนที่ชายหนุ่มจะถอนหายใจ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จู่ๆพยาบาลสาวที่ทำงานกับเขามานานเกือบสองปี ก็เดินมาสารภาพรักดื้อๆ ราเมศไม่ได้รู้สึกดีเลยกับคำสารภาพรักของเธอ ในขณะเดียวกันเขากลับรู้สึกอึดอัด ผมขอบคุณที่คุณมีความรู้สึกดีๆให้ ดวงตาหญิงสาวเป็นประกาย ในฐานะที่เธอทำงานใกล้ชิดกับเขามานาน เธอหวังว่าเขาจะคิดเช่นเดียวกัน แต่ทว่าเธอกลับคิดผิด ชายหนุ่มเลื่อนกล่องขนมคืนให้ พร้อมกับเอ่ยปฏิเสธอย่างนุ่มนวล ตอนนี้ผมไม่คิดจะมีใคร ต้องขอโทษด้วย หญิงสาวตัวชา รู้สึกอายมากจนไม่กล้าสบตาคุณหมอหนุ่ม เธอค่อยๆก้าวถอยหลัง ดวงตาสั่นระริก จับจ้องปลายเท้าตัวเอง ไม่มีคำพูดใดๆออกจากปากเธอ มีเพียงความเสียใจที่สะท้อนออกมาจากดวงตา พยาบาลสาวเดินออกไปจากห้องเงียบๆ หลังจากถูกปฏิเสธ ทิ้งให้ราเมศนั่งถอนหายใจอยู่เพียงลำพัง ชายหนุ่มไม่ชอบเรื่องที่ยุ่งยาก และเขาก็เคยย้ำเตือนเสมอ ว่าไม่ควรมีเรื่องชู้สาวเกิดขึ้นในสถานที่ทำงาน เขาไม่ต้องการให้ความสัมพันธ์ซับซ้อน มาทำให้เรื่องงานต้องเสียหายไปด้วย คุณหมอรู้สึกว่าพยาบาลสาวคิดกับเขาแบบไหน แต่เขาก็ไม่ชัดเจนมาตลอดว่าเขานั้นไม่ต้องการมีใคร เขาไม่คิดว่าเธอจะไม่เข้าใจ และบุ่มบ่ามเข้ามาสารภาพรักโดยที่เขาไม่ทันตั้งตัว ราเมศไม่ได้อยากใจร้ายกับหญิงสาว แต่หากเขายอมคบกับเธอ ทั้งๆที่เขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับเธอจริงๆ เขาคิดว่านั่นเป็นการทำร้ายเธอมากกว่า การที่เขาปฏิเสธเธอเสียอีก คุณหมอคะ คนไข้มารอแล้วค่ะ พยาบาลสาวอีกคนเดินเข้ามา ทั้งที่ปกติหน้าที่นี้จะเป็นหน้าที่ของพยาบาลคนเมื่อครู่ แล้วคุณลูกน้ำไปไหน พยาบาลสาวมีสีหน้าอึดอัดใจ เธอเองก็รู้เรื่องนี้มาสักระยะแล้ว แล้วก็คอยย้ำเตือนเสมอให้อีกฝ่ายกักเก็บความรู้สึกให้ดีๆ แต่ไม่คิดว่าพยาบาลคนนั้นจะกล้าทำในสิ่งที่เธอเคยห้ามปรามเอาไว้ เออ คือว่า ลูกน้ำเขาขอตัวกลับก่อนค่ะ ชายหนุ่มหายใจยาว เพราะแบบนี้ไง เขาถึงไม่ชอบความสัมพันธ์ในที่ทำงาน เพราะมันจะส่งผลกระทบต่อเรื่องงานเสมอ ถ้าเขาไม่พร้อมทำงานก็ให้เขาลาออกไป ผมไม่ชอบคนที่แยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวไม่ได้ ชายหนุ่มเอ่ยเสียงเรียบ ต่อให้เจ็บปวดมากแค่ไหนก็ควรจะอดทน และทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ไม่ใช่เอาเรื่องส่วนตัวมาปะปนเสียงานเสียการแบบนี้ ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณหมอ ให้เวลาลูกน้ำเขา คนเราต้องรู้หน้าที่ของตัวเอง ต่อให้เสียใจแค่ไหนก็ต้องเดินหน้าต่อไปให้ได้สิ ถ้าทำตัวอ่อนแอแบบนี้จะดูแลคนไข้ได้ยังไง ชายหนุ่มตำหนิ เขาเป็นคนที่มุ่งมั่นและจริงจังกับการทำงานมาก ในอดีตตัวเขาเองก็เคยพบเจอกับเรื่องที่ทำให้ตัวเองต้องรู้สึกเจ็บปวด มาจนถึงทุกวันนี้ แต่เขาก็ไม่เคยเอาเรื่องส่วนตัวมาทำให้ตัวเองนั้นต้องเสียงาน เขายังคงตื่นเช้ามาทำงานปกติราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เข้าใจแล้วค่ะ คุณหมอรีบเตรียมตัวเถอะค่ะ ถึงเวลาตรวจแล้ว พยาบาลสาวตัดบท ความจริงแล้วเธอมีหน้าที่จ่ายยา แต่เนื่องจากพยาบาลอีกคนลาหยุดไปแบบนี้ เธอจะต้องทำหน้าที่ควบสองอย่าง ชายหนุ่มเลิกคิดเรื่องส่วนตัว ก่อนต้อนรับคนไข้ด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลอ่อนโยน ปรเมศเป็นหมอจิตเวชที่เชี่ยวชาญเรื่องการรักษาคนไข้ที่มีอาการซึมเศร้า เพราะฉะนั้นเขารู้ดีว่าเขาต้องวางตัวอย่างไร ให้ญาติคนไข้และตัวคนไข้อุ่นใจเมื่อเขาเข้ามาหา หลังจากที่คนไข้คนสุดท้ายกลับไป ชายหนุ่มก็เดินออกมาจากห้อง เขามองพยาบาลสาวอีกคนที่นั่งอยู่ตรงเคาน์เตอร์กำลังเคลียร์เอกสาร ก่อนจะเอ่ยกับเธอ ถ้าคุณลูกน้ำเขาไม่มาทำงานอีก คุณก็เตรียมตัวรับคนใหม่ได้เลย คุณจะได้ไม่ต้องควบสองหน้าที่แบบนี้ ไม่เป็นไรค่ะคุณหมอ นานๆทีได้ทำอะไรจนหัวหมุนแบบนี้ก็สนุกดีเหมือนกันค่ะ ผมอยากให้ทุกคนทำงานของตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ได้อยากให้ทำงานจนหัวหมุน ชายหนุ่มเอ่ยแต่น้ำเสียงของเขาดูผ่อนคลายขึ้น มัตซีทำงานกับปรเมศมานานหลายปีตั้งแต่จบพยาบาลใหม่ๆเธอก็ทำงานที่โรงพยาบาลเดียวกับชายหนุ่ม หลังจากที่เขาลาออกมาเปิดคลินิกเธอก็ตามออกมาด้วยแล้วมาทำงานอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้ผ่านมาเกือบห้าปีแล้ว มัตซีรู้ดีว่าเจ้านายของตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไร และด้วยความที่เธอรู้ใจเจ้านายทำให้เธอนั้นสามารถร่วมงานกับเขาได้อย่างราบรื่นแทบไม่เคยถูกเขาตำหนิเลยด้วยซ้ำแต่ยังไงก็ขอบคุณสำหรับวันนี้ ไม่เป็นไรหรอกค่ะแต่มัตซีอยากให้คุณหมอ อย่าไปกดดันลูกน้ำเขามาก ผมก็ไม่ได้กดดันอะไร แต่คุณเห็นด้วยหรอกับการที่เขาเอาเรื่องส่วนตัวมาปะปนกับเรื่องงาน มัตซีส่ายหน้าเธอไม่ได้เห็นด้วยแต่เธอก็ไม่อยากให้ชายหนุ่มไปต่อว่าต่อขานอีกฝ่ายมากนัก เธอเข้าใจดี ว่าคุณหมอเข้มงวดเรื่องงานมากแค่ไหนตอนนี้สถานะที่เขาเป็นหมอที่คอยดูแลคนไข้และเข้าใจเรื่องสภาพจิตใจของผู้อื่นเป็นอย่างดี เขาก็น่าจะเข้าใจพนักงานของตัวเองด้วยไม่ใช่หรอ ผมรู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ผมเข้าใจความรู้สึกของลูกน้ำ แต่ไม่ได้แปลว่าการที่ผมเข้าใจเขาจะทำอะไรก็ได้ เขาต้องการให้อีกฝ่ายรับผิดชอบเรื่องงานให้ดีกว่านี้ ไม่ใช่เอาอารมณ์ส่วนตัวมาทำให้เสียการเสียงานจนคนอื่นต้องเดือดร้อน เดี๋ยวมัตซีจะช่วยตักเตือนเขาเองค่ะคุณหมอก็ช่วยใจเย็นๆหน่อยนะคะอย่าเพิ่งไปพูดอะไร ชายหนุ่มพยักหน้าเขาจะยอมให้มัตซีเป็นคนจัดการก่อนแต่หากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเขาอาจจะต้องใช้วิธีขั้นเด็ดขาดนั่นก็คือการเชิญอีกฝ่ายออกเพราะเขาไม่ชอบคนที่ไร้ประสิทธิภาพในการทำงาน ถ้าอย่างนั้นผมกลับก่อนฝากบอกแม่บ้านให้เข้าไปทำความสะอาดในห้องด้วย ได้ค่ะขับรถดีๆนะคะคุณหมอ หญิงสาวเดินมาส่งชายหนุ่มที่รถก่อนที่เธอจะกลับมานั่งทำเอกสารที่กองอยู่บนโต๊ะ ประเมินจากสายตาแล้วคงใช้เวลาราวๆสองชั่วโมงแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเธอทำงานล่วงเวลาคุณหมอก็จ่ายเงินค่าล่วงเวลาให้เธอเสมอถึงเขาจะเป็นเจ้านายที่ดูเข้มงวดแต่เขาก็ไม่เคยเอาเปรียบพนักงานของตัวเองอัดฉีดสวัสดิการให้เต็มที่ทุกสิ้นปีก็มีโบนัสให้เสมอทำให้มัตซีไม่คิดจะจากไปจากไหนเพราะเธอรู้สึกสบายใจที่ได้ทำงานที่นี่ ตอนที่สอง อาการหนัก คุณหมอคะทางโรงพยาบาลแจ้งว่ามีเคสหนักอยากส่งต่อให้คุณหมอดูแลค่ะ มัตซีเดินเข้ามาในห้องก่อนจะแจ้งเรื่องที่ทางโรงพยาบาลนั้นติดต่อมาเพื่อขอให้ราเมศช่วยรับเคสหนักที่ถูกส่งมาให้ชายหนุ่มดูแล จิตแพทย์หนุ่มรู้สึกแปลกใจ ปกติถ้ามีผู้ป่วยซึมเศร้าขั้นรุนแรง จะมีอาจารย์หมอเป็นคนดูแล แต่ทำไมพวกเขาถึงส่งคนไข้คนนี้มาที่นี่ ชายหนุ่มไม่เข้าใจแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธ เขายินดีต้อนรับคนไข้ทุกคนเสมอ แล้วคนไข้จะเข้ามากี่โมง ไม่เกินครึ่งชั่วโมงค่ะ เป็นเคสหนักใช่ไหม ชายหนุ่มเอ่ยถามพร้อมกับพลิกหน้าเอกสารไปด้วย ใช่ค่ะคุณหมอ ให้ปิดคลินิกก่อนไหมคะ เผื่อว่าต้องใช้เวลา ชายหนุ่มพยักหน้า หากเป็นคนไข้เคสหนัก เขาต้องใช้เวลาในการพูดคุยมากขึ้น เพราะฉะนั้นเขาจึงต้องปิดคลินิกชั่วคราว เพื่อดูแลคนไข้เคสนี้อย่างเต็มที่ คุณหมอนั่งรอในขณะเดียวกันเขาก็หยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน โดยหนังสือที่เขาอ่านส่วนใหญ่ก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับการวิเคราะห์อาการของผู้ป่วยจิตเวช ราเมศเป็นหมอที่รักษาผู้ป่วยซึมเศร้ามานักต่อนัก เขาเคยเจอเคสหนักมาเยอะ แต่ไม่เคยเจอคนไข้ที่ผ่านการคิดสั้นมาก่อน ชายหนุ่มรู้สึกได้ว่าเคสนี้น่าจะไม่ง่าย แม้ว่าเขาจะยังไม่เคยเจอคนไข้คนนี้ก็ตาม แต่เขาสัมผัสได้ว่างานนี้น่าจะเป็นงานหนัก ไม่อย่างนั้นโรงพยาบาลคงไม่ส่งเขามาที่นี่ คุณรสลินมาแล้วค่ะ ชายหนุ่มยืดหลังตรง มองตรงไปที่ประตู หญิงสาวรูปร่างสูงโปร่งเข็นรถวีลแชร์เข้ามา บนวีลแชร์มีหญิงสาวอีกคนนั่งอยู่ เธอสวมแว่นตาดำ และสวมหน้ากากอนามัยปกปิดใบหน้า ถึงแม้จะไม่เห็นสีหน้าและแววตา แต่ราเมศก็สัมผัสได้ว่าผู้หญิงคนนี้กำลังป่วย รูปร่างของเธอผอมบาง ดูเหมือนคนไร้เรี่ยวแรง มือที่สั่นเทาค่อยๆปลดหน้ากากอนามัยและถอดแว่นตาออกอย่างช้าๆ ถึงแม้ว่าใบหน้าของเธอจะดูโทรมอย่างเห็นได้ชัด แต่ทว่าไม่สามารถปกปิดความสวยได้ สวัสดีครับคุณรสลิน ชายหนุ่มเอ่ยทักทายหญิงสาวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล เขามองเธอพร้อมรอยยิ้ม แต่หญิงสาวกลับก้มหน้าจ้องมองมือถือที่วางอยู่ตลอดเวลา ขอโทษด้วยนะคะ พอดีคุณรสลินไม่ยอมพูดมานานแล้วค่ะ หญิงสาวที่อยู่ด้านหลังวีลแชร์เอ่ยขึ้น ชายหนุ่มพิจารณาเธออย่างเงียบๆ เมื่อเห็นสายตาของอีกฝ่ายที่มองรสลิน เธอก็รู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างดูแปลกๆ คุณรสลินกินอะไรมาหรือยังครับ หญิงสาวเอาแต่ก้มหน้า ราวกับว่าเธอนั้นได้ตัดขาดจากโลกภายนอก ชายหนุ่มรู้ได้ทันทีว่าเคสนี้ไม่ง่าย หญิงสาวอาการหนักกว่าคนไข้ทุกคนที่เขาเคยเจอ คนอื่นยังพอพูดคุยสนทนาได้บ้าง แต่สำหรับรสลิน เธอไม่แม้แต่จะเงยหน้าสบตาเขาด้วยซ้ำ คุณรสคะ พูดกับคุณหมอหน่อยสิคะ หญิงสาวที่ยืนอยู่ด้านหลังกระแทกเสียงเบาๆ ดูเหมือนว่าเธอจะไม่พอใจที่รสลินนั้นไม่ยอมพูดอะไรเลย ถ้าคุณไม่พูดก็รักษาไม่หายหรอกนะคะ ราเมศขมวดคิ้ว เขารู้สึกแปลกใจว่าทำไมพ่อแม่ของโรสลิน ถึงได้ยอมให้ผู้หญิงคนนี้มาดูแลลูกตัวเอง ทั้งๆที่อีกฝ่ายดูเหมือนจะไม่เข้าใจอาการที่โรสลินเป็นอยู่เลย ทั้งยังมีท่าทีแปลกๆที่ทำให้คุณหมอนั้นรู้สึกไม่สบายใจ คุณเป็นญาติคุณโรสลินเหรอครับ ราเมศเอ่ยถาม อีกฝ่ายชะงักก่อนจะส่ายหน้า ฉันเป็นผู้ช่วยของคุณโรสลินค่ะ แสดงว่าคุณก็เป็นลูกน้องของคุณโรสลิน หญิงสาวพยักหน้า ท่าทางของเธอดูหงุดหงิดตลอดเวลา จนชายหนุ่มนั้นสัมผัสได้ แปลกนะครับ ดูเหมือนคุณจะสนิทกับคุณโรสลินมาก ถึงพูดจาเป็นกันเองแบบนี้ ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆ เขาทำราวกับว่าตัวเองนั้นพูดไปโดยไม่ได้คิดอะไร แต่คำพูดของเขาทำให้หญิงสาวที่ยืนอยู่ด้านหลังวีลแชร์สะอึก ก็เราสนิทกันเหมือนเพื่อนนะคะ อ๋อเหรอครับ ชายหนุ่มไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหญิงสาวถึงได้มีอาการแบบนี้ เพราะแม้แต่ผู้ช่วยซึ่งเป็นลูกน้อง ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาก็ยังปีนเกลียว เขาไม่อยากคิดเลยว่าสังคมรอบข้างของเธอจะเป็นอย่างไร ผมขอเอกสารของคุณรสลินด้วยนะครับ ผู้ช่วยสาววางเอกสารลงบนโต๊ะ ซึ่งเป็นประวัติการรักษาของรสลินที่ผ่านมา นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่รสลินเข้ารักษาตัวเกี่ยวกับอาการซึมเศร้า แต่เธอเคยมีประวัติการรักษาจากโรงพยาบาลอื่นมาก่อน ราเมศไม่เข้าใจว่าทำไมหญิงสาวถึงไม่หาย เพราะอะไรทำไมอาการของเธอถึงได้หนักขึ้นทุกวัน จนถึงขั้นคิดสั้น คุณมัด รบกวนพาคุณรสลินไปพักห้องข้างๆก่อนนะครับ มัตซีเข็นรสลินออกไป ในห้องจึงเหลือเพียงราเมศและผู้ช่วยหญิงสาว รู้ไหมครับว่าทำไมคุณรสลินถึงคิดสั้น หญิงสาวกอกตาไปมาก่อนส่ายหน้า ท่าทางมีพิรุธของเธอทำให้แพทย์หนุ่มจับสังเกตได้ ว่าอีกฝ่ายน่าจะรู้เหตุผลแต่ไม่ยอมบอก ปกติคุณรสลินเป็นคนยังไงครับ ก็เหมือนคนทั่วไปค่ะ ไม่มีใครดูออกว่าคุณรสเป็นโรคซึมเศร้า ทั้งๆที่มีประวัติการรักษาเป็นหางว่าวแต่ไม่มีใครรู้จริงๆหรือครับ ชายหนุ่มไล่ต้อน แต่หญิงสาวก็หาทางหนีจนได้ ก็มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเจ้านายนี่คะ ฉันก็ไม่ได้รู้ไปซะทุกเรื่องหรอก หญิงสาวมีท่าทางหงุดหงิด เธอดูไม่สบอารมณ์ และเอาแต่ยืนกอดอกขณะที่คุยกับคุณหมอ แล้วทางครอบครัวของคุณรสลินทราบไหมครับ ก็เพราะว่ารู้ไงคะ ถึงได้ส่งมารักษาที่นี่ ชายหนุ่มพยักหน้า ขณะที่พยายามเก็บข้อมูล เขาจำเป็นต้องรู้เรื่องส่วนตัวของโรสลิน รวมทั้งสภาพแวดล้อมที่เธออยู่ จะได้หาแนวทางการรักษา เพื่อให้หญิงสาวนั้นได้ฟื้นฟูสภาพจิตใจ ทันทีที่เขาเห็นแววตาของคนไข้สาว เขาสัมผัสได้ถึงความสิ้นหวังในแววตาของเธอ เขาไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เธอพบเจออะไรมา ถึงได้กลายเป็นแบบนี้ เขาอยากหาสาเหตุจึงพยายามเก็บข้อมูลจากอีกฝ่าย แต่ดูเหมือนว่าผู้ช่วยนั้นจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่ ตอนที่สาม คนแรกที่ห่วงใย เดี๋ยวเชิญคุณรอข้างนอกก่อนนะครับ ผมขอคุยกับคนไข้เป็นการส่วนตัว ผู้ช่วยสาวมีท่าทางร้อนรน เมื่อรู้ว่ารสลินจะต้องอยู่ที่นี่ตามลำพังกับแพทย์หนุ่ม ฉันอยู่ฟวงด้วยไม่ได้หรอคะ ไม่ได้ครับ ผมต้องการคุยกับคนไข้เป็นการส่วนตัว แต่ครอบครัวของคุณโรสสั่งให้ฉันดูแล หญิงสาวอ้าง เธอไม่อยากออกไปจากห้องนี้ เพราะไม่รู้ว่ารสลินจะพูดอะไรบ้าง ตอนนี้คุณรถอยู่ในมือหมอ ไม่ต้องห่วงหรอกครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลด้วย หน้าที่ของผมคือรักษาคุณรถให้หาย คุณไม่ต้องกังวลว่าผมจะพูดจาไม่ดีหรือทำร้ายเธอ ฉันก็ไม่ได้คิดแบบนั้น ถ้าอย่างนั้นก็เชิญออกไปนั่งรอข้างนอกก่อนนะครับ ผมขอคุยกับคนไข้เป็นการส่วนตัว ราเมศย้ำเสียงดังอีกครั้ง หลังจากที่หญิงสาวเดินกระแทกเท้าออกไป มัสซีก็เข็นวีลแชร์เข้ามาข้างใน เสียงประตูปิดลงพร้อมกับความเงียบที่ปกคลุมทั่วทั้งห้อง ชายหนุ่มมองหญิงสาว เธอยังคงก้มหน้านิ่งอยู่อย่างนั้น ชอบฟังเพลงไหมครับ ชายหนุ่มเอ่ยถาม หญิงสาวเงยหน้าขึ้น แต่ก็ไม่ได้ตอบว่าชอบหรือไม่ชอบ เธอแค่มองเขาเพียงชั่วครู่ ก่อนจะก้มหน้าเหมือนเดิม คุณหมอหันหลังก่อนที่เขาจะเปิดเพลงคลาสสิกคลอเบาๆ นี่เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยบำบัด และช่วยให้จิตใจผ่อนคลาย ในระหว่างที่เพลงบรรเลงไปเขาก็ชำเลืองมองหญิงสาวไปด้วย มีอะไรอยากเล่าให้ผมฟังไหมครับ โรสลินชะงัก มือสองข้างประสานกันแน่น ชายหนุ่มรู้สึกได้ว่าร่างกายของเธอกำลังสั่นเทา แต่เมื่อเขาสังเกตดีๆกลับไม่มีน้ำตาไหลลงมา มีเพียงสีหน้าที่ดูกดดันของหญิงสาวเท่านั้น อยากเล่าอะไรให้ผมฟังไหม ผมยินดีรับฟังนะ น้ำเสียงที่อ่อนโยนของชายหนุ่มทำให้ดวงตาที่ว่างเปล่าของหญิงสาวสั่นระริกเป็นครั้งแรก เธอสบตาเขาอีกครั้ง แม้ว่าจะเป็นระยะเวลาสั้นๆ แต่ราเมศก็เห็นสัญญาณที่ดี หญิงสาวยืดหลังตรง เธอสูดลมหายใจลึก ทำท่าเหมือนจะพูดอะไรออกมา แต่สุดท้ายเธอก็นั่งก้มหน้าเหมือนเดิม แม้ว่าเธอจะยังไม่มีความกล้า แต่ชายหนุ่มมั่นใจว่าหญิงสาวคงอยากพูด อยากเล่าอะไรสักอย่าง เพียงแต่เขาต้องกระตุ้นเธอมากกว่านี้ เธอถึงจะยอมพูดออกมา พูดได้นะครับ ผมสัญญาว่าจะไม่บอกใคร เรารู้กันแค่สองคนก็พอ น้ำเสียงของคุณหมออบอุ่น จนหญิงสาวนั้นมีปฏิกิริยาตอบสนอง เธอเงยหน้ามองเขาอีกครั้ง ก่อนเอ่ยเป็นครั้งแรก ขอดื่มน้ำหน่อยได้ไหมคะ ชายหนุ่มยิ้ม ก่อนจะเดินไปหยิบน้ำให้รสลินตรงมุมห้อง รู้สึกดีขึ้นไหมครับ ชายหนุ่มเอ่ยถาม เขาเคยได้ยินเรื่องวารีบำบัด ได้ยินว่าการดื่มน้ำเปล่าจะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย หญิงสาวพยักหน้าเบาๆ เธอวางแก้วน้ำลงบนโต๊ะอย่างระมัดระวัง เรื่องของฉันมันไม่ใช่ความลับหรอกค่ะ หญิงสาวเอ่ยขึ้นหลังจากที่จิบน้ำ เพราะเป็นครั้งแรกที่สัมผัสได้ถึงความห่วงใยจากผู้อื่น เลยทำให้เธอนั้นกล้าที่จะพูดออกมา ถ้าไม่ใช่ความลับ ช่วยเล่าให้ผมฟังได้ไหมครับ หญิงสาวพยักหน้าเบาๆ ฉันรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันเป็นใคร ฉันต้องการอะไร อยากทำอะไร ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นหุ่นเชิด ถ้าไม่มีคนคอยชักจูงคอยนำ ฉันก็รู้สึกเหมือนตัวเองทำอะไรไม่เป็นเลย ชายหนุ่มยิ่งฟัง ก็ยิ่งพร้อมวิเคราะห์ไปด้วย ตอนเด็กๆครอบครัวของฉันรวยมากค่ะ พ่อกับแม่เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ แต่เพราะความไว้ใจ พวกท่านก็เลยกลายเป็นคนล้มละลายเพราะถูกโกง ตั้งแต่วันนั้นครอบครัวของเราก็ไม่เคยมีความสุขอีกเลย พ่อกับแม่ฉันรับไม่ได้ที่กลายเป็นคนยากจนชั่วข้ามคืน จึงได้นำความกดดันทั้งหมดมาที่ฉัน หญิงสาวสูดลมหายใจลึก นานแค่ไหนแล้วที่เธอพยายามจะทิ้งเรื่องในอดีต เมื่อหวนนึกถึงมันก็ทำให้เธอรู้สึกอึดอัดเหมือนหายใจไม่ออก พอแค่นี้ก่อนก็ได้นะครับ ชายหนุ่มเป็นห่วง ไม่อยากให้หญิงสาวหักโหมเกินไป กลัวว่าเธอจะไม่สามารถแบกรับความรู้สึกที่หนักอึ้งได้ ฉันยังไหวค่ะ หญิงสาวเอ่ย ก่อนที่เธอจะเริ่มเล่าเรื่องอีกครั้ง พ่อกับแม่ขีดเส้นทางชีวิตให้ฉัน สั่งให้เป็นนู่นเป็นนี่ตามที่พวกท่านต้องการ จนฉันเริ่มสูญเสียตัวตน จากที่เคยมีความชอบเหมือนคนอื่นๆ ก็กลายเป็นคนที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองต้องการอะไร ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ในโลกที่ว่างเปล่า คนรอบข้างก็จ้องแต่จะหาผลประโยชน์ ไม่มีใครจริงใจกับฉันเลยสักคน แม้แต่คนในครอบครัวของฉันเองก็ตาม รสรินรู้สึกเหมือนถูกหลอก ด้วยความที่เธอเป็นคนฉลาด พ่อกับแม่จึงได้ดึงศักยภาพของเธอออกมา และใช้ความฉลาดของเธอเพื่อหาผลประโยชน์ให้ตัวเอง ช่วงเวลาที่ผ่านมา พ่อกับแม่ใช้เธอเป็นสะพานเพื่อเหยียบหัวผู้คนมากมาย เพื่อขึ้นไปอยู่จุดสูงสุด ยิ่งพ่อกับแม่ไปสูงมากแค่ไหน เธอก็รู้สึกจมดิ่งลงเรื่อยๆ เพราะความสำเร็จที่ได้มาต้องแลกด้วยหยาดน้ำตาของผู้คนมากมาย หญิงสาวไม่ได้อยากทำแบบนี้ แต่เธอไม่กล้าพอที่จะต่อต้าน ได้แต่ทำตามคำสั่งพ่อกับแม่ ราวกับหุ่นเชิดมาโดยตลอด คุณหมอไม่ได้ฟังเรื่องราวของผู้หญิงตรงหน้า เขาก็รู้ได้ทันทีว่าเคสนี้เป็นเคสที่หนักหนามาก และอาจต้องใช้ระยะเวลานานเพื่อฟื้นฟูจิตใจ แต่เขาก็พอจับจุดได้ว่าหญิงสาวนั้นจะผ่อนคลายจากอะไรบ้าง อย่างน้อยๆก็เพลงคลาสสิกที่เขาเปิดคลอเบาๆในห้อง ก็ช่วยให้เธอผ่อนคลายจนระบายความในใจออกมาได้สำเร็จ ฉันไม่อยากทำ แต่ฉันก็ไม่เคยกล้า ไม่กล้าแม้แต่จะปฏิเสธ หญิงสาวเอ่ย น้ำเสียงของเธอราบเรียบสม่ำเสมอ ไม่มีอารมณ์ใดๆเจือปนในน้ำเสียงนั้น แววตาของเธอยามที่พูดถึงครอบครัวก็ว่างเปล่า ราเมศไม่ได้พูดอะไร เขาเป็นผู้ฟังที่ดี และคอยกระตุ้นให้หญิงสาวระบายความในใจออกมา แม้ว่าการที่เธอนั้นพรั่งพรูเรื่องทุกอย่างออกมา จะไม่ช่วยให้ความรู้สึกของเธอดีขึ้น แต่อย่างน้อยๆก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี